สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมทุกท่านเนาะนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาเว้าเรื่องการเติมน้ำใส่บ่อเพาะอนุบาลนะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮาทำการผสมพันธุ์กบแล้วนะคะแล้วก็เอาไข่ไปล้างแล้วก็เอามาใส่ในบ่อเพาะอนุบาลแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกอ๊อดแตกตัวได้ประมาณสองมื้อก็สิเป็นแมงกะดิกนะคะแล้วก็แล่นนำขอบบ่อนำบ่อในบ่อนะคะ บางตัวก็บ่ได้แล่นนะคะแล้วก็จนมาได้ประมาณสักสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อนะคะ เราก็สิเริ่มให้อาหารเป็นอาหารเม็ดนะคะ เป็นอาหารเม็ดผสมน้ำปั้นก้อนนะคะแล้วก็หยอดลงไปให้เพิ่นได้กินบ่ต้องหลายนะคะพี่น้องให้มันเหมาะกับลูกอ๊อดนะคะ ที่อยู่ในบ่อปริมาณหลายหรือปริมาณน้อยนะคะ พี่น้องก็ดูจากลูกอ๊อดที่อยู่ในบ่อนะคะ แล้วก็พอลูกอ๊อดมันเริ่มจากใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง บ่อเพาะอนุบาลของลูกอ๊อดฟาร์มกบนี่ความยาวความสูงนะคะ ความสูงจากพื้นถึงขอบบ่อนี่ประมาณสามสิบเซนนะคะบ่ได้เฮ็ดหลายนะคะพี่น้อง แล้วก็ส่วนความกว้างเนี่ยสามคูณสี่นะคะของลูกอ๊อดฟาร์มกบเองเนาะนะคะ แล้วก็การเติมน้ำเนี่ยนะคะเฮาก็สิเติมลงไปในบ่อบ่อเพาะอนุบาลเลยนะคะ โดยที่เฮาสิใส่ท่อพาสลอนนะคะ ท่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็อ่าเจาะรูนะคะ เจาะรูไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นการเติมน้ำนี่นะคะก็เจาะไว้นะคะข้างบนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาสายยางเติมลงไปนะคะ น้ำตัวนั้นมันก็สิออกมานำรูนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง แล้วก็สิค่อยเติมสิบ่สิลดการกระแทก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของน้ำเนี่ยก็สิลดลงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นแป๊บนะคะ เป็นสายยางเนาะขนาดใหญ่น่ะนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปทีเดียวเลยนี่ อาจจะเฮ็ดให้เป็นน้ำวนนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะให้ลูกอ๊อดเหล่านี้นะคะน็อกน้ำตายได้นะคะพี่น้อง หรือพี่น้องมีลงทุนแหน่นะคะ ก็คือเอาท่อน้อยๆนะคะ พี่น้องต่อใส่แต่ละบ่อเฮ็ดเป็นคืออ่าก๊อกน้ำบ้านเรานะคะ พี่น้อง แล้วก็เปิดใส่ บ่ต้องเปิดแบบว่า แห้งๆนะคะ เปิดให้มันหยด นะคะพี่น้องให้มันไหลค่อยๆ เพื่อที่จะให้การเปลี่ยนแปลงน้ำในบ่อเพาะอนุบาลนี่มีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยที่สุดนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อลูกอ๊อดที่อยู่ในบ่อบ่ให้เกิดการน็อกน้ำตายกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การเติมน้ำนี่ก็คือเติมขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละมื้อต้องคอยเบิ่งตลอดว่าน้ำมันลดหรือน้ำมันเพิ่ม นะคะ แล้วก็ต้องคอยเติมขึ้นไปตามวันเวลาที่ลูกอ๊อดเพิ่นขยายตัวก็คือเพิ่นใหญ่ขึ้นไปนำนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดนำมาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยนะคะ เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ